คุณผู้ชมครับตำบลบ้านพลับอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือว่าเป็นตำบลท้ายๆของอยุธยานะครับที่น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานั้นจะไหลผ่านก่อนที่จะไปถึงสถานีวัดระดับน้ำบางไทรแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยามีการปรับเพิ่มการระบายน้ำจาก 1,989 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้นะครับเพิ่มขึ้น 30 เซนติเมตรครับและจุดที่ผมอยู่นี้ก็คือตำบลบ้านพลับนะครับก็จะเห็นว่าระดับน้ำเกือบที่จะถึงหัวเข่าของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชาวบ้านบอกนะครับว่าน้ำท่วมแบบนี้มาเกือบจะ2 เดือนแล้วครับสิ่งที่ทำได้ก็คือการจะต้องปรับตัวอยู่กับน้ำท่วมให้ได้ครับ
วันนี้ขึ้นเยอะค่ะ ขึ้นเยอะ เมื่อวานก็เยอะ แต่วันนี้รู้สึกจะเยอะ เยอะมากขึ้น เพิ่มขึ้น มันก็ค่อนข้างลำบากนะคะ คือประเด็นสำคัญที่ลำบากคือพวกคนทำงานเขาไปลำบากมาก กว่าจะกลับก็มืด ก็คือมันน้ำก็ท่วมแล้วมันลำบาก ก็ยังไงอะ
ต้องลุยน้ำออกไป
ใช่ใช่เช้ามาก็ต้องลุย เย็นมาก็ต้องกลัวเพราะมืดๆลุยมามันก็อันตรายใช่ไหมคะ ประมาณนั้น เรื่องอาหารการกินก็คือ อะไรที่ง่ายก็คือเอานั่นแหละค่ะ
เราปรับยังไงเราหมายถึงว่าเราไปซื้อทีเดียวก็คือตุนไว้เลย
คือ ใช่ ซื้อของง่ายๆที่มากินง่ายๆแบบบางทีอาจจะเป็นพวกอาหารกระป๋องที่แบบ แค่เปิดแล้วเราก็อุ่นเลยอะไรประมาณนั้นไม่ต้องลงไปนั่งทำเพราะมันจะลำบาก เบื่อมากเบื่อมาเป็น10 ปีแล้วนะเพราะมันจะเจอแทบทุกปีอะค่ะเบื่อมากๆเลยเพราะจะเจอน้ำตลอดเพราะเราอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมคะ ก็ต้องเจอน้ำอย่างเงี้ยทุกทุกครั้งที่
ทำได้แค่ปรับตัว
ใช่เราก็ต้องปรับตัวคือเข้ากับมันให้ได้ประมาณนั้น
เห็นว่าท่วมแบบนี้มาเดือนกว่าๆแล้วว่ะพี่
ใช่เกือบ2 เดือนแล้ว ลำบาก <laughs> มันไม่ท่วมเลยทีเดียวไงเรือก็เข้าไม่ได้ ต้องลุยน้ำอย่างเดียว
ปีนี้น้ำมาเร็วกว่าทุกปีไหมครับ
ทุกปี ปกติจะมาเนี่ยตุลาเพิ่งจะเริ่มมา ปีนี้มานู่นเลยก่อนเลย สิงหากันยาเลย
มีพายุอะไรอย่างนี้ด้วย
เยอะมาก ฝนตกทุกวันมีวันนี้แหละเพิ่งจะหยุดปกติตกทุกวัน
ด้านนายนฤชาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลบ้านพลับยอมรับว่าน้ำมาเร็วกว่าทุกปี แต่ปริมาณน้ำยังน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา แต่ยังคงวางใจไม่ได้ ต้องประเมินสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากการประเมินระดับน้ำในพื้นที่วันนี้ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต หากวิกฤตจริง เตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้รองรับชาวบ้านแล้ว
ตอนนี้ยังถือว่าวิกฤตหรือยังครับ
ก็ถือว่ายังนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงเลยคือการสัญจรการค้าขายอะไรเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยครับ เด็กนักเรียนเนี่ยคือต้องปิดเทอมไปก่อนเลย คือตอนนี้ถามว่าชาวบ้านเนี่ยเตรียมตัวรับมือตั้งแต่น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ คือถ้าเกิดขึ้นมาก็ตอนนี้ก็จะต้องเปลี่ยนจากการลุยน้ำเป็นการใช้เรือแทนแล้วครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับซึ่งที่นี่ก็คือสถานีวัดระดับน้ำ C29A บางไทรนะครับจุดนี้กรมชลประทานจะใช้ในการประเมินปริมาณของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไหลเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีไปถึงกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งปริมาณของน้ำในวันนี้อยู่ที่ 2,433 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตามความจุแล้วต้องไม่เกิน 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าปริมาณของน้ำที่ไหลผ่านสถานีแห่งนี้เกินครึ่งมาแล้วนะครับส่วนระดับน้ำณตอนนี้นะครับอยู่ที่2เมตร55เซนติเมตรครับ
ขณะที่สถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยาเย็นวันนี้กรมชลประทานได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำอีกครั้งในอัตรา 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้อีก 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนับเป็นการปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนติดต่อกัน 2 วันซึ่งจะทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำสูงขึ้นจากเดิมอีก 30 เซนติเมตร อย่างไรก็ตามยังคงต้องจับตาอิทธิพลพายุโซนร้อนโนรูที่จะเข้าไทยคืนนี้และต้องลุ้นว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะปรับเพิ่มการระบายน้ำอีกครั้งหรือไม่หากเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ชาวบ้านอาจต้องรับศึกหนักกับมวลน้ำก้อนใหญ่อีกครั้ง ปริวัติ บุพสิริ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน